ธูปมาหนึ่งดอกเราขออ่านเลยเอาพี่ขออ่านอาการหน่อยนะ โอ้จะอ้วกเลยมาถึงโอเคเช็คคุณใสนะโอเคอียุ้ยเป็นพยานไอสัตว์โอเคโอ้เอาอ้วกหน่อยเว้ยเฮ้ยเอานะมาโอ้โหไอ้ฮะเอาลูกไอ้ปั๊บเร็วไอ้ปั๊บจะจับแล้วมาแล้วจับโอ้ยผีมาแล้วไอ้เหี้ยผีมาแล้วไอ้สัตว์จับเลยจับไอ้ฝูไอ้ห่าจับโอ้โหคนมาโอ้ยจับเลยจับเลยผีมาแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาจับนอนจับนอนเออจับนอนจับนอนเลยมาแล้วเนี่ยโอ้โหหยุดตีนตีนตีนจับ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  จับจับเฮ้ยมาหน่อยไอ้เหี้ยไอ้ไม่ ซักเขา ทางไอ้ผีซักเขา ทางกูโดนอะไรมาเนี่ย ซักเขาทอวุฒทองมาจากไหนสัตว์ซักเขาทอวุฒทองโอ้โหโดน ไอ้เหี้ยไหมซักเขาทอวุฒทองซักเขาเอ้ยซักเขาทอวุฒทองเอ้ยซักเขาทอวุฒทองซักเอ้ยซักเขาทอวุฒทองเอ้ย แหมส้นตีนเกือบยอดหน้าพี่เด็ดโดนไปแล้วเนี่ยซักเขาทอวุฒทองเอ้ย มึงเป็นปานเลยนะซักเขาทอวุฒทอง เอ้ยอะไรนะ ซักเขาทอวุฒทองไอ้ซักเขาทอวุฒทองไอ้ผีว่าซักเขาทอวุฒทอง มึงสู้กูนะไอ้ โอ้โหไอ้ปาบดีมึงไปซะ แม่ ไอ้ มึงมาจากไหน กูไม่ปล่อยมึงมาจากไหน
กูจะไปตาย
ตายเหี้ยเลยไปไอ้ ไอ้ ออกไป ไปเลยไอ้ ออกไปเลยผีไป เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไป ออกไปไปซะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะมันจะตายอะไรฮะอีห่าไปเลยมึงเดี๋ยวมึงเจอไอ้ผีมึงก็ออกไปซะอีห่าไป ไอ้โอ้ยไปซะมึงไอ้หอกหักพระแสงของเงาไอ้ ออกไปเลยมึง ไอ้โอ้โหถึงก็สั่นคลอนไอ้ อีเวนโอ้โห ไอ้เหี้ยเฮ้ยเกือบยอดหน้าตะเด็ดยกนี้ขึ้นมานะยกขาขึ้นมาเคค่อยๆนะลากมันเข้ามาหากูนี่ลากมันมาจุดตายนี่ฮะรอดทำไมเท้ากูคอนเลยสัตว์อ๋อ เปิดได้นะ เย็นลากมา โอ้โห ไปใครนะ ไอ้จับให้เอ้ย ไปไงพี่ถือ ไอ้ไอ้ ไอ้ ออกไปผี มึงสู้กูไม่ได้หรอกอีเวน โอ้โหอีหอกครับ ออกไหมออกจ้ะ ไป ออกไป โอ้โหกูไอ้ ทำไมมึงจะร้องทำไม หืมโอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้ อะไรเนี่ย มึงก็ออกจากร่างนี้ไปดิอีสัตว์
กูออกไปก็ไม่ได้กูอยู่ก็ไม่ได้
ถ้าทำไมอ่ะเฮ้ย มึงไม่ได้มึงต้องออกไป ออกไป ไอ้เวรเอ้ย ออกโอ้โห เฮ้ย มาดีๆนะพี่เด็ดนะ ไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้สัตว์อันตรายที่สุดเฮ้ย สายนี้ไม่แข็งแกร่งอยู่ไม่ได้ เฮ้ย ยังไงมึง ฮะ เฮ้ย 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 ไปเลยยังนะเนี่ยไอ้เหี้ย กูรู้เลยเดี๋ยวแค่นึงขอถุงนี่หน่อยจับลงไว้เคเว้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนกูเปิดกันเว้ย หัวตะคอนเลยล่อตะคอนเลยไอ้เหี้ยหัวหลุดเดี๋ยวก่อนมึง เป็นเกลียวมึงเจอกระบองซึ้งหงอคงกันไป โอ้ยมันคอนนิดนึงเฮ้ยอย่างเงี้ยสนัดหน่อย ทำไงมึงไป มึงจะออกจากของไปไหมเนี่ยฮะ ไปเลย โอ้ย ไปเลยเวน เฮ้ย เวสะผูสะเวสะผูสะไป เวสะผูสะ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 เฮ้ย ออกได้ยัง ออกได้ยัง ออกได้ยังให้ผีออกได้ยังแหมตีนกูเลยดีกว่าล่อซะหัวหุดเลยสัตว์ไม่หลุดหรอกเอาหัวมาใส่หน่อยดิ นี่ กูน่าจะยัดวัตถุมงคลในนี้ได้นะแหมเจ๋วเดี๋ยวกูประกอบร่างก่อนมึงอีสัตว์ ไงกูเพิ่งรู้มันเป็นชิ้นได้ใหม่เว้ยฮึบประกอบยัดได้ฮะมึง ยังไง จะออกไม่ออก ออกไม่ออกออกก็เหรออีสัตว์ ไม่โอ้ย ที่อื่นไม่รู้ไอ้เหี้ยที่นี่กูเฟี้ยวสุดไอ้เวรตะไลเฮ้ย โอ้ย แม่อีหอกหัก มึงนี่ มาไม่ปีไม่คุยอีนี่ปิวเลยอีนี่ปิวเลยไอ้สัตว์ เฮ้ย ไปเลยไปให้หมด โอ้โหแล้วแผลที่ท้องไม่โดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย หลุดไปเลยอีผีเวน กูรู้แล้วไอ้เหี้ยกูก็รู้เพิ่งรู้เนี่ยมันแกะได้โอ้โหแม่งเจ๋งเว้ย ยัดได้พี่เนาะ ยัดวัตถุมงคลได้เลย ยัดเข้าไป ฮะ ข้างบนเปิดได้อีกเหรอไอ้เหี้ยไม่ได้อะไรไปไอ้สัตว์ อย่าเปิดเลยชิบหายเปิดไม่ได้เปิดได้แค่ตรงนี้ นี่เปิดได้ พระอาจารย์ให้มาก็ได้ใช้งานเลยสัตว์เอ้ย กู อะไร ไปยัง ฮะ อ้าววันนี้ใครเนี่ยอ้าวอีสัตว์โถอีเหี้ยอยู่ตั้งนาน มึงไว้ใช่ไหม โอ้มานั่งคุยกันมึงนี่ไม่ได้คุยกับกูเลยมาถึงปั๊บมึงเอาส้นตีนใส่กูเลย
ตีใส่ใครยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ยอีเหี้ยมึงดูคลิปมึงย้อนหลังนี่ไม่ได้ทำอะไร
โดนถีบพู
ฮะใครกระโดดถีบวะ อีห่า
อาจารย์
อะไร
ถีบกูทำไม
เอาอีเหี้ยนี่ กูถีบมึงตอนไหนวะ
นั่งกราบแล้วโดนถีบหนูไม่ใช่เหรอ
กูยังไม่ได้ถีบเหี้ยเลย มึงไม่จะถีบเขาเนี่ย มึงไปดูคลิปดิ อีสัตว์กูอยากจะโดนถีบมึงถีบอีเหี้ยกูจับให้มึงอ้วกอ้วกเสร็จปั๊บนี่
จริงเหรอขอโทษหนูไม่รู้
ไม่รู้เหี้ยอะไรอีสัตว์ ไอ้เหี้ยหาว่ากูถีบมันอีกดีนะกูมีคลิปเป็นหลักฐาน มึงเนี่ยจะถีบกู มึงถามเนี่ยอีสัตว์มึงดูคนไหนนู่นนู่นอีผู้หญิงเนี่ยมันเอามึงอยู่ที่ไหนมึงไปดูคลิปดิ อีสัตว์ทำคุณบูชาโทษอีเหี้ยกูช่วยมันแท้ๆอีส้นตีนหากูถีบมันอีก
หนูว่าอยู่หนูเห็นแล้วภาพพระเจ้าถีบมึงไงท้อง
ไหนเหี้ยอะไรมึงกระโดดถีบเลยกูอ้วกเสร็จปั๊บมึงถีบนี่ ล่อไอเคนี่ตะคุบนี่มึงดูแต่ละคนอีเหี้ยนี่ก็เรียกหาเนี่ยอีวิเอาอยู่ที่ไหน แรงหมีควายเป็นตัวอะไรมา
โดนอะไรหมายถึง
มึงไม่โดนอะไรมามึงเป็นแบบนี้
ไม่ค่ะใช่
ไม่ใช่ตัวมึงเองอ่ะมึงมีผีบ้าอยู่ในตัวเนี่ยผีอะไร
หนูไม่รู้ อันนี้ไม่รู้เลยว่าหนูอ่ะโดนอะไรแต่ว่า สามีหนูมันก็ที่อยู่ไปอยู่ต่างประเทศกันแล้วว่าตอนกลางคืนเวลานอนมันก็ เหมือนมีความรู้สึกว่าโดนมีดกรีดหัว อ่ะฮะแล้วก็โดน กรีดท้องกรีดอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาใช่
งั้นต่ออีก
แล้วก็อยู่ไม่ได้ เหมือนจะตายให้ได้เลยในหนึ่งวัน ในตลอด24 ชั่วโมงได้ยินเสียงสวดบลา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 เสียงสวด
โอ
ไม่เป็นภาษา
้ แล้วมึงคิดว่าใครทำของใส่มึง
คงจะเป็นเมียน้อยเขา
เมียน้อย แล้วตอนนี้มึงยังคบกับผู้ชายคนนี้อยู่ไหม
ก็ยังอยู่
เขาคงอยากได้ผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้รวย
ใช่
มีตังค์เขาก็เลยจะฆ่ามึงเขาก็เลยจะเอาให้มึงบ้าเขาก็เลยเอาให้มึงมาดูคลิปดิไอ้เหี้ยกูช่วยมึงแท้ๆมึงมาถึงมึงอ้วกอ้วกกูจับให้อ้วกอ้วกเสร็จปุ๊บเนี่ยมึงเนี่ยปัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็โดดถีบดิ้น
ใช่ ใช่
กูเนี่ยเกิดโดนมึงถีบแล้วกูไปถีบมึงทำเพื่ออะไรแต่กูใช้เท้าเนี่ยขยี้มึงเงี้ยถ้าถีบกูก็อย่างงี้ดิไอ้สัตว์จริงไหม
ก็จริงอ่ะก็หนูเห็นอาจารย์หนูว่าสื่อแล้วอาจารย์โดดถีบหนูอ่ะแล้วตอนนี้หนูก็เจ็บหนูละมั้ง
โอ้โห โอ้อีสัตว์
ถีบหงายท้องเลยจริงๆนะ
โอ้โหเฮ้ยไม่รู้กี่คนมึงดูที่กูถีบตอนไหนวะกูจะโดนมันถีบอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยมีดกูยังหาไม่เจอเลยสัตว์มีดกูอยู่ไหนวะยังถามอยู่ไอ้เหี้ยมีดกูอยู่ไหนเนี่ยกูเพิ่งใช้มีดกับมึงเนี่ยแต่กูเห็นรอยเนี่ยกูก็เลยไฟไหม้
เป็นไฟไหม้
ทำไมไหม้แค่นั้นวะ
เอ้าจะให้ไหม้เยอะกว่านี้หนูก็ไม่ไหว
เอาไอ้เหี้ยกูถามว่ามึงมาไหม้เหี้ยอะไรเพราะอะไร
หึงหวงหึงหวง ต้องการให้เสียโฉมเพราะว่า อาจจะสวยมั้งหนูไม่รู้
โอ้กูเอาไปอาบน้ำมนต์
เอาแล้ววันนี้เหรอ
แล้วแต่มึงอ่ะ
หนูไม่ได้มีเสื้อผ้ามา
มันไม่เปลี่ยน อีกรอบหนึ่งไหม
โอ้ยโหแล้วถีบหนูหงายอีก
กูจะถีบเหี้ยอะไรกูไม่เคยถีบมึงเลยมานี่ แล้วแต่มึงนะว่ามึงจะรักษาหรือไม่รักษารู้ป่ะ นั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธินะ เอามาตีมุม กูไม่มีใครถีบมึงหรอกไอ้สัตว์กูไม่โดนมึงถีบไอ้เหี้ย เอาตาเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติพูดผีปีศาจตนใดที่อยู่ในตัวในกายที่แฝงอยู่ในเลือดในเนื้อในเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะโอเคแบบสมบูรณ์นะไปเหี้ยกูล่อไปแล้วไอ้สัตว์นะมึงดูคลิปย้อนหลังนะ มึงอยู่ในเพจกูหรือเปล่า
ใช่
มึงเข้าไปดูคลิปมึงต่อจากเด็กเนี่ยแล้วมึงดูว่าใครถีบ ไอสัตว์แล้วมึงจะได้รู้
ขอบคุณค่ะ
ไอ้เหี้ยล่อแม่งไอ้เหี้ยเขาถีบเขาหาว่ากูถีบอีกเวนเอามาทีไหนอีก